ตอบแทนบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสุยิงหลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอาย
สวัสดี FC นะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวรถบรรทุก สวัสดีคนที่รักเสียงเตร นะ คลิปนี้ใช้จักรยานในการรับชมนะครับ ใช้ดุลพินิจในการรับชมนี่คือเตรเก่าที่พี่อนันต์ถอดออกนะเขาบอกว่าของเขาดังดีกว่าเขาก็เลยถอดออกจากคันเดิมที่ผมขับนะ ก็เลยจะเอามาใส่คันนี้แต่ว่ามันมีน้องมาจากอยุธยาเอาตัวเนี้ยตัวสีฟ้าเนี่ยตัวเนี้ยเอามาให้นะครับ น้องอ๋องนะบอกว่าให้ใส่ตัวนี้ให้หน่อย ก็เลย ให้ช่างไฟ นะครับมาเดินให้นะครับ ตอนนี้กำลังติดตั้งจะติดตั้งตรงนู้น ส่วนตัวแดงผมจะติดตั้งใต้แชสซีเดี๋ยวผมลงไปติดตั้งเอง นะ เดี๋ยวดึกๆค่อยมาฟังเสียง แล่นไปทางนอกผมจะกดเสียงล่อง ตรงนี้ก็ได้เว้ย ได้ เอ้า ตรงนี้ก็ได้นี่ป่ะ ตรงนี้มันจะยาก ตรง ไหนเนี่ย ตรงนี้รูมันจะตรงไหม ตรงนี้รูสองอันนี้ไม่ตรง ตรงนี้รูตรงเลยรูเท่ากันเลย ต้องใส่ได้ป่ะ เอ้า มันไม่น็อตอยู่ในบ่า พี่ขอน็อตหน่อยเนี่ย อันนี้ถุงเมื่อกี้ผมเอาอันใหญ่มามันบ่พอดีไหม สองโตแล้ว อันใหญ่น่ะสิบ่ได้ใส่ดอกจิ้มมาโลด จะลองรูนี้ เบอร์ยังบ่ได้ น่าสิพอดีเว้ย อ้ายบ่ได้ ไม่ได้ใส่แหวนเอาแล้วกัน อันใหญ่อยู่ผมสองอันเด้อ บ่ได้น่าจะบ่ได้เอา ครับ ใช้น็อตเล็ก เดี๋ยวหาคอมันหายหาไม่เจอ เดี๋ยวเอาอะไรมัดไปก่อน ด้านบนแกยัดให้แบบนี้ เดินไฟ จากแต่เดิม ขึ้นรูนี้ นี่แกดึงสวิตช์แต่เดิมไปต่อเข้ากับตัวนี้แล้วก็ไปเสียบแต่เดิมได้เลยนะไฟแกจะทำเป็นสวิตช์3ทาง มีเปิดดังเต เปิดดังติดแล้วก็หยุดกลางก็คือเงียบ ประมาณนั้น เนี่ยลมตัวนี้เราใช้ตัวเป็น3ทางนะ แล้วก็ หัวเป็นตัวย้ำแบบไหนวะ เนี่ยย้ำเข้าแบบเนี้ยเสียบเข้าไปแล้วก็ย้ำเลย มาตรฐาน สรรพคุณมันเป็นยังก่อน
ใส่นี่
ดีเลย
เพิ่มไฟ
บ่แล้วอีหยังว่ามันแลนเองแต่บ่ให้แต่มันข้างใช่ป่ะ
แมนให้มัน ยกสุดนะ
ต่อมาบ่เคยใส่ดีเลยจักที ขับมาหลายคันแล้ว
ดีที่เลยขานี่เลย ใส่เวิร์ดพูดถึงสวิตไฟใส่เวิร์ดส่วนเลยนี่ดี
โอ้
แสดงว่าลูกพี่หูกิน
แต่ก่อนเห็นยัง รักดีเล่เขาบ่ ตัวนี้มีโครงการอาจจะต้องย้ายออกนะครับใส่ไปก่อน นะเผื่อสายลมยาวเผื่อสายไฟไว้อยู่ตัวโน้นไม่ย้ายนะไว้ตรงนั้นแหละแต่ตัวนี้จะย้ายซ่อนไปในชัสซีเมื่อกี้
เอาตัวเมียสักตัวนะนี่ว่า
ตัวเมีย
ตัวนี้
อันใหญ่บ่
ได้แล้ว
มีแต่บักเป็นถุงหมด ตัวนี้จะไปไว้ในใต้ชัสซีแต่หาขาไม่เจอ ก็เลยเดี๋ยวยึดไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวขาอาจจะอยู่ที่บ้านหรือยังไงเดี๋ยวเราไปดัดแปลงยึดไว้ใต้ชัสซีซ่อนไว้เหมือนเดิมนะเหมือนคันเก่าอ่ะ สายลมเราเผื่อไว้แล้ว เดี๋ยวตอนเย็นมืดๆตอนวิ่งนะครับเดี๋ยวค่อยลองแต่ตอน ที่มันโล่งๆแล้วนะ ตอนนี้ที่ชุมชนนี่ลองแบบเยอะยาวๆไม่ได้อาจจะลองแค่พุดปิดเฉยๆไว้เป็นสามทางระบบลมนี้ใช้แบบคล้ายๆมารถมาจากศูนย์เลยนะนี่เสียบแบบนี้ เป็นสามทางออก บันเทิงนะครับ แต่เต มาแต่เตตีดมันบ่ มาแล้วก็มาแวะนี่บ่
แวะสวิตช์ก็นะพุ่นแล้ว
แวะสวิกแล้วก็ลงจากสวิกมานี่
แมน
มันคือได้มาหาเบ็ดอีกบัด
แบตเข้าดีเล่เด้
อ๋อเบ็ดเขาดีเลย์ตัวคอยตัด
แมนดีเล่ป้อน
อ๋อแต่ว่าตัวแตนบ่ได้เกี่ยวกับเบ็ดอยู่แล้วตัวกด
บ่เกี่ยว
ก็ว่าอยู่บ่เคยต่อดีเลย์
โอ้ลูกเล่นมันหลายไฟ
คอยรู้ได้ผม แต่ไฟติดก็ดีแหละ <laughs> อ๋อ แต่ว่ามันมีปัญหาช็อตปุ๊บปั๊บปุ๊บมาเบิ่งฟิวเลยอันดับแรก เข้าใจแล้ว มีทั้งดีเลย์มีทั้งฟิว
เขาก็กันพลาดไว้สั้นแหละ แต่เจ้ามันมีสองตัวเจ้าก็ ง่ายเฮ็ด เปลี่ยนเอาก็ได้
แบบใดจะว่ามองเลย เจ้าจะไปกดแห้งที่ เตะ นี่แหละง่ายพี่ ผู้เก่าเนี่ยได้ง่าย
มันถือว่าเขาหู้นี่แล้ว
อ๋อมันคือเขาเจ้าจะเอาไว้ใช่ค่ะจะว่า
นี่แล้ว
เอามาคืนใส่ โอ้ย
หูมันบ่เขานี่หูมันใหญ่ นี่มันติด มันบ่ทะลุนะ
อ๋อ
เวลาจะแล่นทางใจจะก็ใส่แตบล่มส่วนหลาย
เอาแล้ว ใส่แบบ 99% เลยเถอะไป บ่ได้ใส่แต่ว่าตอนเขาด้านนั่นแหละ
บ่ตลอด
หรือไปขนส่ง เกือบตลอดไปแล้ว <laughs> ใส่เกือบตลอดเลย หรือว่าจะเจาะอันนี้บ่ล่ะ
ต้องแงกขึ้นมาเบิ่งว่ามันเป็นจังได
โอ้ย คิดน้ำจากบาท
พวกคอต่อ พวกสาย
ไปซื้อของปัจจุบัน
พวกสายนี่นะ 1,200
ของสายลมสายหยังอ่ะ
เออ
สายไฟ สายไฟของเจ้ามันบ่
แม่น
พวกหัวน็อตหัวหยัง ค่าแรงจักบาทบ่
รีเลย์อีก เอาที่กดว่าอะไรวะ
รีเลย์3ตัว
รีเลย์สอง
2ตัว รีเลย์บอส2ตัว เอาขับเอว
ปลั๊กสองตัว จะลองบวกมึงดู ปลั๊กสองตัวตัวละ50
50บวก50
100แล้วก็ สวิตช์140
สวิตช์ สายลม5 เมตร
สายลม5 เมตรร่วมไปเลย1,200อ่ะ
เอารวมแล้วอ่ะ
เออร่วมไปพวกแก๊กเสียบอ่ะ พอต่อมันไอ้บ่เกี่ยวร่วมไปอีก1,200
เป็น1,440
แล้วก็ไอ้ รีเลย์ตัวละ300 600ค่าแรงรวมไอ้เอากับสายไฟนะ700แล้วกัน
2,740เอาแต่ว่า2,700เนาะ
ฮะ
เอา2,700นะ
เอา
เอาเลขบัญชีได้ไหมเนี่ย ธนาคารไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงยิ่งรถ
สแกนดิ
แม่น เฮ็ดงานบ่ถึง10 ปีรวยไว้แท้เจ้า
ฮะคนรวยรวยเฉย
หาเงินเก่ง
มันเป็นสะท้อนกัน
แป๊บเดียวมีรถสองคันแล้ว
พอแล้ว
เฮ็ด YouTube นำอีก
2,700ค่า เดิน สาย ติดตั้งเตร มันจะเป็น สมจิตเนาะ
ครับ
กดแล้ว
มันไปจอดขาใส่อีกเมียนเลย
ตะเลิดไปแล้วมั้ง เดี๋ยวจะไปสลับดูเมื่อกี้กด ใส่ไว้แค่ตัวสีฟ้าเดี๋ยวพี่การมากดสีฟ้ามันดังดีเลย์ช้า เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ ไม่ได้ต่อ โอ้ย คาไว้งี้แหละมันดังช้าอยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ย solenoid น่าจะมีปัญหา delay อันเดิมของเราน่าจะเร็วกว่าเอากดดิ กดดิ พอ เอากดอีกทีดิ พอ สรุปตัวนี้ solenoid ช้าเอาสวิตช์ออกก่อน เอาไม่ออก เดี๋ยวแก้ไข solenoid ก่อนแล้วค่อยว่ากัน ตอนนี้ใช้ตัวเดียวตัวเดิม เดี๋ยวจะไปกดให้ฟัง ประมาณนี้ ก็ ใช้ดุลพินิจในการรับชมนะคลิปนี้ก็ติดตั้ง เตรจริงๆพี่ ค่าแรงกับค่าไฟ700มันไม่แพงหรอก แต่ แกซื้อของนะ แพงนะครับเพราะว่าผมไปถามก่อนมันแค่500-600เองแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็แกคงจะคิด ชาร์จค่าบวกค่าน้ำมันอะไร เนาะ เราก็นึกว่า เราใช้กันประจำแล้วเราสนิทเราคิดไปคนเดียว ก็โดนค่าช่างกับค่าไฟไป700นะครับติดตั้งแต่2ตัวนะครับแต่ว่าการงานไฟแกเดินเนียนนะมีสวิตช์3ทางสวิตช์แกซื้อแยกแล้วก็ค่าไฟกับค่าแรงแกคิด700ใช่ไหมแล้วก็จะมีดีเลย์ตัวกันช็อตอีก2ตัว จำราคาไม่ได้แล้ว รู้แต่ว่า สาย5เมตรนะครับแล้วก็มีตัวน็อตเกลียวที่เป็นรูเข้ากับตัวถังลมอย่างดีเนี่ย1ตัวแล้วก็ ที่ไปเข้าใน solenoid อีก1ตัวแล้วก็ไปเข้าในดีเลย์อีก1ตัวทั้งหมด3ตัว บวกกับสายนะตัวนั้นนะแกบอกว่าซื้อมา1,200นะครับ ประมาณ1,000 ไม่ 1,200เนาะก็รวมทั้งหมด 2,700 แล้วก็ ส่วน ไอตัวสีฟ้านะครับ ที่น้องอ๋องเอามาให้นะครับ น้องอ๋องก็ต้องขอบคุณน้องอ๋องมากๆเลยนะครับ เอาแต่มาให้น้องแกบอกเคยขับรถหกล้อนะครับ น้องแกเคยขับรถหกล้อแล้วก็มาติดตามช่องเรา ตอนนี้น้องเขาขับรถกระบะนะครับ ขับรถกระบะส่งของเป็นรถของตัวเองเนาะวิ่ง CP แกก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่เอาแต่ไหมทักมาผมก็เอ๊ะ เพราะเอามาให้เหรอครับบอกเอาก็เอาก็มาเขาก็บอกว่าเดี๋ยววันไหนผ่านบางนาเอามาให้นะครับน้องอองก็น่ารักมากๆนะเป็นวัยรุ่นอยุธยาเนาะก็ขับเอามาให้ถึงที่บ้านประมาณ 2-3 ทุ่มนะก็ไม่ได้ถ่ายรูปไว้ให้เพื่อนๆรับชมยังไงก็ฝากไปติดตามนะครับ ช่อง TikTok น้องอ๋องด้วยกันแล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ FC ของเรานะครับ แล้วก็ตัวสีฟ้าเดี๋ยวขอไปแก้ไอตัว solenoid เนี่ยอาจจะไปล้างก่อน ถ้ามันใช้ได้ก็ใช้ได้ ถ้าใช้ไม่ได้ก็จะเปลี่ยน solenoid ใหม่ส่วนของเรานะครับ ค่อนข้างดังดีอยู่แล้วนะปกติดังดีอยู่แล้ว ตั้งแต่อยู่คันเก่า ปรากฏว่าวันที่น้องอ๋องเอามาให้นะครับ พี่ภูก็ถอดของผมออกนะครับ คันที่ผมขับคันเก่าไอตัวสีแดงนะถอดออกมาเท่ากับมี2ตัว โดยไม่ได้นัดหมายนะครับ ก็พี่ภูเขาบอกว่าเขามีของเขาอยู่ของเขา ดังดีกว่าเขาก็เลยถอดของผมออกนะครับ ส่วนของผมเอามาติดตั้งลองดูแค่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะย้ายเข้าไปไว้ใต้ชัสซีนะครับยังไงก็ใช้จักรยานในการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าใคร ชอบก็ขอคนละ1ไลค์กันแล้วกัน ถ้าใครไม่ชอบก็ต้องกราบขออภัยนะตรงนี้ด้วยนะ ติดเตรไว้ทักทายหาเพื่อนนะหรือว่าให้เด็กขอสามชาติ แล้วการใช้เตรก็ใช้ ต้องใช้ดุลพินิจของคนขับของคนกดนั่นแหละนะครับ ไม่ได้ว่าจะไปกดมั่วซั่วพร่ำเพรื่อในหมู่บ้านในชุมชนเยอะๆหรือกดลากยาวๆก็ไม่ได้นะครับ การกดเตรทักทายแบบเตรลมแบบที่มันเสียงดังมากๆ กดแค่นี้ก็พอแล้วครับเนี่ย แค่นี้ก็รู้เรื่องกันแล้วครับ ไม่บีบแช่อย่างนี้นะ บีบแช่อย่างเงี้ยมันจะดังนานใช้แตะๆอย่างเงี้ยก็พอแล้วครับเหมือนที่เขากดสามชาเขาก็แตะๆสามชาก็เฉพาะเวลาหาเพื่อนหรือเด็กๆขออะไรประมาณนี้อ่ะก็มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบต้องกราบขออภัยด้วยเจอกันคลิปหน้าสุริยะพมทุกสวัสดีครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสุยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย